พุ่งเข้าไทยหย่อม เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู อุตุเตือนแล้ว สามสิบเอ็ด จังหวัด ก่อนอื่นนะครับ แอดมินอยากจะถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านว่า ในพื้นที่ของท่านเป็นยังไงกันบ้างสภาพอากาศในวันนี้ มีฝนตกรินดินปรอยๆฝนตกปานกลางฝนตกหนัก หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน เน้นคลึ้ม คลึ้มอากาศเย็นลง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุ ภาพข่าวแรกที่บริเวณอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ก็เกิดน้ำท่วมน้ำหลาก น้ำไหลหลากอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการขนของกันอย่างจ้าละหวั่น ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพข่าวจากคุณบี้ราชสีมา ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป บ้านแก้งตาดไซ หมู่ที่เจ็ด ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ น้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านนะครับ อ่วมอีกรอบ หลังจากเขื่อนโนนขวาว เพิ่มระดับสูงขึ้น แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ภาพความเสียหาย ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจคนล่าข่าวชัยภูมิ นอกจากนั้นแล้ว ที่บริเวณเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิน้ำป่าที่ไหลจากบริเวณลำปะทาว เนื่องจากนะครับมีน้ำบนเขาได้ไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากวัดป่าสุขโต นอกจากนั้นแล้วยังเกิดธรณีพิบัติภัย ดินสไลด์ ปิดทับถนนสายชุมแพหล่มสัก ด้านเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยจังหวัดขอนแก่น ได้รับการประสานข้อมูลจากทีมงานเครือข่ายเพื่อนเตือนภัย โดยมีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ มีรายงานดินสไลด์ปิดทับถนนหลวง หมายเลข สิบสอง ช่วงห้วยซัมมะขาว ร่องแซง ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง ทำให้รถไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ด้านแขวงทางหลวงขอนแก่นที่สองชุมแพ โดยหมวดทางหลวงโนนหัน จัดทีมผู้ปฏิบัติงาน ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ศูนย์สร้างทางหล่มสัก ติดป้ายแจ้งเตือน และเร่งดำเนินการเคลียร์เส้นทาง โดยใช้เครื่องจักรกลหนักสนับสนุน คาดการว่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ในการเคลียร์เส้นทาง เพื่อให้สัญจรผ่านได้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจขอนแก่นแจ้งข่าว นอกจากนั้นแล้ว มวลน้ำจากบริเวณอำเภอเทพสถิตกำลังไหลลงมาสู่บริเวณน้ำตกน้ำโตน หมู่ที่สาม โดยนะครับคาดว่าเคลื่อนถึงบริเวณลำสนธิเมื่อคืนที่ผ่านมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เฝ้าระมัดระวังและขนของขึ้นที่สูง เตรียมอพยพกับมวลน้ำที่กำลังจะมาถึงนะครับ สมทบในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากหน่วยกู้ชีพกู้ภัย พ่งไหล สิบเก้า ลำนาราย ด้านพื้นที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องเฝ้าระวังนะครับจากบริเวณเทือกเขาพนมดงรักโดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำที่รองรับน้ำบริเวณอำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหาญขุขันธ์ไพรบึงปรางกู่วังหินกันทรารมรวมถึงเมืองศรีสะเกษขอให้เตรียมรับมือในด้านของมวลน้ำที่จะไหลลงสู่ที่ราบต่ำขอให้ระมัดระวังนะครับและเตรียมอพยพขนของขึ้นที่สูงขอบคุณภาพข่าวจากภูสิงห์บ้านเฮานอกจากนั้นแล้วที่บริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ระบายน้ำเพิ่มแต่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักยังคงต่ำกว่าตลิ่งนะครับในขณะนี้จากอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์สี่สิบสองมิลลิเมตรอำเภอโคกเจริญลพบุรีห้าสิบหกมิลลิเมตรมวกเหล็กสระบุรีห้าสิบมิลลิเมตรสัพพยาชัยนาทเก้าสิบสองมิลลิเมตรและอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาหกสิบมิลลิเมตรดังนั้น สองถึงสาม วันนี้ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศรวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้านนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ สิบหก ตุลาคมด้านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีการระบายน้ำ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นนะคะบริเวณอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเพิ่มขึ้น หนึ่งเมตรสิบเอ็ด เซนติเมตรยังต่ำกว่าตลิ่ง เจ็ดเมตรสาม เซนติเมตรอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพิ่มขึ้น แปดสิบ เซนติเมตรยังต่ำกว่าตลิ่ง เก้า เมตรหนึ่ง เซนติเมตรอำเภอเมืองสระบุรีเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ เซนติเมตรยังคงต่ำกว่าตลิ่ง สาม เมตรแปดสิบแปด เซนติเมตรอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สอง เมตรสามสิบห้า เซนติเมตร ในขณะที่เขื่อนพระรามหก มีการระบายน้ำ สามร้อยสามสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ด้านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน สองพันสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวโน้มลดลงก่อนไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา ที่ปริมาณน้ำ สองพันห้าร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นดังนี้ อำเภอเมืองสิงห์บุรีน้ำเพิ่มขึ้น สามสิบ เซนติเมตร อำเภอเมืองอ่างทอง น้ำเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร อำเภอบางบาลพระนครศรีอยุธยา น้ำเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เซนติเมตร อำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยา เป็นจุดเฝ้าระวังปริมาณน้ำ ก่อนไหลลงสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีน้ำไหลผ่าน สองพันหกร้อยสี่สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดลงจากเมื่อวานนี้เล็กน้อย มีการนำน้ำเข้าทุ่ง พื้นที่ลุ่มต่ำแม่น้ำเจ้าพระยา รวมแล้ว หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบจุดแปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือร้อยละเก้าสิบเอ็ดของปริมาณน้ำทั้งหมดด้านกรมชลประทานยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนที่ตกชุกและตกหนักอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝนจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและริมน้ำติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านหรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมโดยในวันนี้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ทางตอนบนขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก เน้นจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ระนอง ปัตตานี นราธิวาส นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งในระยะนี้ ในด้านของการคาดการณ์ฝน เจ็ด วันล่วงหน้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมดังนี้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน มีฝนลดลง ส่วนบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง หลังจากนั้น ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและประเทศไทย ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น หลังจากนั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม พยากรณ์อากาศภาคเหนือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ฝน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง เน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง หลังจากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน พยากรณ์อากาศภาคกลาง สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นทางตอนบน ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะครับต่อไปจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ซึ่งนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบจุดสาม องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าถล่มบริเวณเวียดนามทางตอนกลาง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในขณะนี้ หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป กลุ่มฝนจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวทางตอนล่างและในบางส่วนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษ และหลังจากนั้นนะครับในช่วงเย็นของวันนี้จะเริ่มมีการกระจายตัวไปทั่วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณกว้างไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดนครราชสีมาในบางพื้นที่และหลังจากนั้นก็ยังจะมีการตกแช่นะครับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับก็ยังจะมีฝนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ และในบางส่วนก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดชัยภูมิรวมถึงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเลยในบางพื้นที่และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคกลางต่อไปนะครับ ส่วน สิบแปด ตุลาคมก็ยังจะมีฝนนะครับโดยกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักก็จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกและบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางนะครับได้ลงมาเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญนะครับในวันพรุ่งนี้ก็ยังจะมีฝนเกิดขึ้นและหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณประเทศไทย สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบแปด ตุลาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี หลังจากนั้นนะครับกลุ่มฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุย่อมย่อมก็จะเริ่มมีการสลายตัวไปนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับฝนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไปขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับทางด้านช่องเตือนภัยพิบัติจะรีบนำข้อมูลข่าวสารรวมถึงถ้าหากมีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเข้ามาจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร